นะคะวันนี้เราจะทำการทดลองเรื่อง
ตัวกลางของ
กลางของแสง
อ่าตัวกลางของแสงนะคะ ซึ่งเราก็จะทำการทดลองโดยการสังเกตโดยใช้วัตถุที่เรามีทั้งหมด แปด วัตถุใช่ไหมคะหนึ่งคือ
กระดาษเอสี่
กระดาษเอ
สอง
ถุง
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก
หู
สาม
น้ำ
สี่
ใบไม้
ขนาดใหญ่
ห้า
แผ่นพลาสติก
พลาสติก
หก
น้ำมันพืช
อ่ะโชว์ด้วยนะคะเจ็ด
แผ่นไม้
แปด
จาน
จานกระเบื้อง
จานกระเบื้องนี่นั่นเองนะคะอ่ะคนแรกค่ะ เราจะทำการทดลองโดย สังเกตวัตถุเอามากั้นแสงไว้ วัตถุเอามากั้นแสงไว้นะคะ แล้วดูว่าเราสังเกตเห็นแสงเนี่ยมันสามารถผ่านวัตถุของเราได้ไหม แล้วก็จะมาบอกว่ามันเป็นวัตถุ โปร่งใส โปร่งแสง ทึบแสงนะคะอ่ะคนที่หนึ่งค่ะเริ่มทดลองเลยค่ะ
แสงผ่านไม่ได้เป็นวัตถุทึบแสง
อ่ะบันทึกเลยค่ะเป็นวัตถุทึบแสงยอมให้แสง ไม่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดใช่ไหมคะอ่ะคนที่สองค่ะ
แสงผ่านได้บางส่วน เป็นวัตถุโปร่งแสง
เป็นวัตถุโปร่งแสงสามค่ะขวดน้ำค่ะอ่ะวางที่พื้นก็ได้ลูกวางที่พื้นตรงนี้แล้วหนูสังเกตว่าวัตถุกั้นน้ำกั้นระหว่าง
แสงผ่านได้บางส่วน
แสงผ่านได้อะไรคะทั้งหมด ใช่ไหมคะ เป็นวัตถุอะไรคะ
เป็นวัตถุโปร่งใส
โปร่งใสโอเคค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็น
น้ำมัน
น้ำมันพืช
แสงผ่านได้บางส่วนเป็นวัตถุโปร่งแสง
โปร่งแสง โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น
แสงผ่านแสงผ่าน ไม่ได้เป็นวัตถุทึบแสง
โอเค ต่อไปเป็น
ใบไม้
ใบไม้อ่ะทำการทดลองอ่ะดูระดับสายตานะคะ เอากันแสงไว้ลูก อ่ะ
แสงผ่านไม่ได้เป็นวัตถุทึบแสง
เอาถูกชุดแสงต่อไปค่ะ อันสุดท้าย
แสงผ่านไม่ได้เป็นวัตถุทึบแสง
โอเค เราทำการทดลองครบแล้วนะคะ ทั้งหมด เก้า ตัวอย่างนะคะ ค่ะ นั้นก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้คือทำการฝึกเรียบร้อยแล้วทำการการทดลองเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ